การบำเพ็ญบารมีโดยเฉพาะในข้อแรกคือทานทานจะเป็นบารมีได้นั้นก็คือจะต้องทำสม่ำเสมอ เราจะต้องจำไว้เป็นข้อแรกว่าการบำเพ็ญความดีอะไรอย่างสม่ำเสมอนั้นจึงจะบังเกิดเป็นบารมีขึ้นมาและทานที่เราทำกันในปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นทานธรรมดาอย่างเรามีเงินมีทองและเราบริจาคออกไปเป็นทานเรามีอาหารมีเครื่องนุ่งห่มมีที่อยู่มียารักษาโรคแล้วเราก็บริจาคปัจจัยสี่นี้ออกไปเป็นทานนั่นก็เป็นแต่เพียงทานบารมีชั้นธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเพราะว่าสิ่งที่เราเสียสละบริจาคนั้นเป็นเรื่องนอกกายเราแต่ถ้าพอบริจาคให้สูงขึ้นไปอุกฤษขึ้นไปเป็นการบริจาคภายในเช่นบริจาคเลือดเนื้อบริจาคเลือดเนื้ออวัยวะออกไปเป็นทานอย่างนี้ทานที่บริจาคนั้นก็เป็นทานะอุปบารมีเป็นบารมีสูงขึ้นและเป็นชั้นกลางและถ้าถึงสูงขึ้นไปถึงกับสละชีวิตสละบุตรสละภรรยาที่รักดังชีวิตได้ นั่นก็เป็นปรมัตถบารมีเป็นบารมีชั้นสูงสุดการเสียสละก็จึงต้องฝึกจากชั้นให้ของนอกกายไปก่อนแล้วก็ให้อวัยวะภายในแล้วจึงให้แม้แต่ชีวิตแม้แต่สิ่งที่เรารักดังชีวิต เราก็ให้เป็นทานได้อย่างที่พระเวสสันดรให้กันหาชารีให้มัตสีออกไปเป็นทานไม่ใช่พระเวสสันดรเป็นคนใจไม้ไส้ระกำพระเวสสันดรก็รักลูกรักเมียเหมือนกันแต่พระเวสสันดรนั้นเป็นโพธิสัตว์ที่จะต้องบำเพ็ญปรมัตถบารมีพระเวสสันดรจึงต้องให้ลูกให้เมียเป็นทานถ้าอ่านพระเวสสันดรให้ดีๆจะพบว่าพระเวสสันดรไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวจะเอาลูกเป็นสำเภาทองเพื่อให้ตนเองนี้ข้ามห้วงมหรรณพหรือบรรลุถึงพระนิพพานโดยเอาลูกของตนเองไปให้ชูชกเฆี่ยนตีต่อหน้าต่อตาไม่ใช่อย่างนั้น เราจะพบว่าเมื่อชูชกเฆี่ยนกันหาชารีนั้น พระเวสสันดรถึงกับชักประคันเผลอตัวนึกขึ้นได้ว่าเราบำเพ็ญบารมีเก็บประคันทันทีครั้งแรกจะประทุษร้ายต่อชูชกเนี่ยเพราะความรักลูกแต่ต้องให้เพราะว่าเมื่อชูชกขอแล้วต้องให้ ให้เพื่อสัมมาสัมโพธิญาณได้บำเพ็ญบารมีชั้นปรมัตถะนี่เป็นทานชั้นสูงขึ้นไปถึงขั้นปรมัตถบารมีเนี่ยเป็นข้อแรกที่เราจะถือการอบรมว่าเราจะบำเพ็ญทานกันได้อย่างไรทานนี้คือการเสียสละเราก็หัดเสียสละตั้งแต่เสียสละในสิ่งง่ายๆออกไปก่อนถ้าเป็นเด็กก็สอนเด็กให้รู้จักเสียสละให้ทานให้ทานในที่นี้ไม่ใช่หมายความว่ามีอะไรก็ให้ทั้งหมดไม่ใช่หมายถึงให้ทั้งหมดการให้นั้นคือการแบ่งให้ไม่ใช่หมายความว่าเรามีเงินอยู่ในตัวเราบาทหนึ่งเราจะต้องให้เข้าไปให้หมดบาทเปล่าเลยเป็นแต่เพียงว่าให้แบ่งส่วนหนึ่งที่เราพอจะแบ่งได้โดยเราไม่เดือดร้อนเนี่ยให้เป็นทานนั่นคือการบำเพ็ญทานคือการเสียสละพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เราให้หมดนะแต่สอนให้รู้จักแบ่งให้ ฉะนั้นเราจะพบถึงวิธีใช้ทรัพย์ว่ามีส่วนหนึ่งให้บริจาคออกไปเป็นทาน แล้วก็อีกหลายหลายส่วนเช่นเอาไว้บริโภคเองบ้างเก็บไว้ใช้เมื่อยามป่วยไข้บ้างเลี้ยงดูมารดาบิดาเลี้ยงดูบุตรภรรยาให้มีความสุขเลี้ยงดูข้าทาสบริวารให้มีความสุขบำรุงมิตรสหายที่เกื้อกูลแก่งานบำรุงสมณะชีพราหมณ์นั่นซึ่งเป็นการบริจาคทานบำรุงชาติบ้านเมืองของตนเองอย่างนี้นั่นเป็นวิธีแบ่งทรัพย์เป็นวิธีบำเพ็ญทานซึ่งผู้ที่บำเพ็ญทุกคนทำได้โดยไม่เดือดร้อนและก็ไม่ใช่หมายความว่าคนทำทานบารมีได้คือคนที่มีโภคะเท่านั้นจึงจะทำได้ก็ไม่จำเป็นคนมีน้อยทำน้อยก็เป็นทานบารมีเหมือนกันมีมากทำมากก็ได้บารมีมากขึ้นแต่ทุกคนทำได้ทุกคนเสียสละได้บริจาคทานได้ พอถึงบารมีภายในด้วยทุกคนยิ่งทำได้ง่ายใหญ่ในปัจจุบันเพราะความเจริญทางวิทยาศาสตร์ช่วยให้เราทำบุญในภายในได้ง่ายเช่นอย่างการบริจาคโลหิตให้สภากาชาดนั้นก็เป็นการบำเพ็ญทานอุปบารมีเราบริจาคดวงตา ให้แก่คนตาบอดนั่นก็เป็นทานอุปบารมีให้อวัยวะซึ่งสมัยก่อนทำไม่ได้สมัยก่อนทำได้ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างยิ่งอย่างบริจาคตานี่ก็บริจาคเมื่อตอนเป็นๆไม่ใช่ตายแล้วจึงจะบริจาคพระพุทธเจ้าท่านบริจาคตาเนี่ยบริจาคเมื่อมีชีวิตอยู่ให้แพทย์ควักเลยควักลูกตาให้เป็นทาน ไม่ใช่ตายแล้วจึงให้อย่างที่เราทำกันในปัจจุบันในปัจจุบันนี้เราตายแล้วหมอจึงจะมาควักตาไปแต่สมัยก่อนนี่คว้านเอาเมื่อตอนยังเป็นๆคิดดูว่าจะเจ็บปวดทรมานแค่ไหนแต่พระโพธิสัตว์ก็บำเพ็ญซึ่งเรื่องนี้จะได้นำมาเล่าในเรื่องของทานะอุปบารมีจะถึงทานะปรมัตถบารมีให้ท่านทั้งหลายเข้าใจว่าการบำเพ็ญบารมีเพื่อหล่อหลอมใจตัวเองนั้นเราจะต้องบำเพ็ญกันอย่างไรบ้างจึงจะเป็นบารมีเพราะว่าอันนี้ต้องการที่จะให้เป็นแนวทางปฏิบัติสำหรับสาธุชนโดยทั่วไป ว่าทางรอดในชีวิตของมนุษย์เราหรือความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของมนุษย์เรานั้นไม่มีอะไรจะช่วยเราได้ดีเท่ากับบารมีมีบารมีสักอย่างเดียวเท่านั้นทำอะไรก็สำเร็จแม้แต่การบรรลุถึงมรรคผลนิพพานก็คือจะต้องมีความดีที่สมบูรณ์ที่เต็มเปี่ยมในเฉพาะบุคคลเราจะทำอย่างไรจึงจะได้ความดีอันนี้ได้สมบูรณ์ที่สุดซึ่งก็ต้องศึกษาวิธีการที่เป็นโพธิสัตถจริยาที่พระพุทธองค์ได้บำเพ็ญมาในอดีตแล้วก็มาใช้ในชาติสุดท้ายที่จะเป็นพระพุทธเจ้าที่จะสำเร็จสัมมาสัมโพธิญาณว่าทรงใช้อย่างไรการบำเพ็ญทานของเราทุกวันนี้ก็จะได้เป็นไปเพื่อบารมีและการกระทำการดำเนินชีวิตของเราในปัจจุบันนี้ก็จะได้เข้าใจความหมายของความเกิดและความมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้ชัดเจนขึ้นว่าเราควรจะสร้างอะไรกันที่จะเป็นที่พึ่งหล่อหลอมใจเราเพื่อความเจริญในภพหน้าต่อไปยิ่งยิ่งขึ้นเพราะว่าการพัฒนาจิตใจนั้นบางทีชาตินี้ก็ไม่สำเร็จต้องใช้เวลาอีกหลายชาติจิตนั้นจึงจะสูงขึ้นตามลำดับจนกระทั่งถึงความเป็นพุทธะขึ้นมา ซึ่งต้องอาศัยการพัฒนาแต่ละชาติแต่ละชาติขึ้นไปเรื่อยๆและก็วิธีการที่จะพัฒนาจิตใจให้สูงส่งนั้นก็มีวิธีบำเพ็ญบารมีนี่เองแต่เราจะต้องทราบถึงวิธีปฏิบัติว่าจะปฏิบัติอย่างไรจึงจะเป็นบารมีแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องโดยสมบูรณ์ขึ้นซึ่งจะได้นำมาบรรยายให้จบในบารมี10ในวันพระเพราะว่าคิดมานานแล้วว่าน่าจะได้บรรยายเรื่องนี้ให้ติดต่อกัน ท่านที่จะนำเป็นแนวทางปฏิบัติก็จะได้ปฏิบัติได้สะดวกขึ้นวันนี้เป็นแต่เพียงกรุยทางปลูกศรัทธาไว้ก่อนจะให้เป็นบารมีนั้นจะได้อธิบายให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งว่าทานที่เป็นบารมีขั้นต้นนั้นทำอย่างไรขั้นกลางอย่างไรขั้นสูงอย่างไรและจะได้ยกตัวอย่างมาให้ท่านทั้งหลายได้ทราบจากที่พระพุทธองค์เคยบำเพ็ญมาวันนี้เวลาของการบรรยายสิ้นสุดลงแล้วอาตมาขอยุติการบรรยายไว้แต่เพียงนี้